สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดียามแลงครับพี่น้องนะ 5 โมง 6 โมงครับ ได้งัวมาใหม่สองโคมครับ สามโคมครับ แต่โคมหนึ่งขายไปแล้วครับ อยู่คอกบ้านๆครับ อันนี้เอามาสองคู่ครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งทั้งสามคู่เลยครับ วัวงามคู่หนึ่งครับ งัวเลี้ยง งัวเนี่ย งัวขุน สองคู่ครับนี่ อันนี้บ่งามดอกครับ แต่ว่าเป็นเนื้อได้ เป็นขุนได้ครับพี่น้อง เลี้ยงเอาน้ำเอาเนื้อมันครับ มันโครงสร้างมันใหญ่ดีพี่น้องเด้อ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกับบ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ลูกสาวเด้อครับ ลูกสาว 3-4 เดือนครับนี่ มีสะเก็ดระเบิดอยู่ แต่ว่าหายแล้วเด้อครับ รับประกันแข้งขาภายนอกภายในให้ 15 มื้อครับพี่น้อง 3-4 เดือน สีแดงมุมบักตาลเด้อครับ นี่เบิ่งเลยครับ งามๆครับพี่น้องเด้อ เบือเรื่องน้ำแต้มลางนี่ครับ แม่ลูกตัวที่สอง <laughs> ครับ ก็ถือว่าได้สดครับ บ่แก่ครับ ลูกสอง หน้าเลี้ยงหน้าเจ็บครับ สีมุมบักตาลครับนี่ เลี้ยงลูกดีครับ นมสีบ่มีติ่ง รับประกันเด้อครับ นี่ งามๆครับพี่น้อง เลี้ยงมันอ้วนมันใหญ่ขายเนี่ยพี่น้องเด้อ นี่ เบิ่งเลยครับ นี่ ความสูง 135 บวกลบ ไปหา 140 พุ้นล่ะ เบิ่งแล้วครับ ตีมันตีต่ำไว้ เบิ่งเรื่องน้ำแต้มลางนี่ เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังครับ เปิดราคาไว้ 15,500 พี่น้องเด้อ นี่ ไปหาแม่ หาแม่ไป นี่ถือว่าบ่ขี้ร้ายครับ ปานกลาง เลี้ยงกินหญ้าเลี้ยงขายเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปคิดหยังมากมาย มันงามกว่านี้ มันก็สิแพงกว่านี้ นี่คือเฮาเปิดราคาตามสภาพครับ ลูกตัวที่สองก็ถือว่าบ่แก่พี่น้องนะ 15,500 ครับนี่ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ เบิ่งเลยครับ นี่ นี่ครับ เบิ่ง บ่ขี้ร้ายครับ บ่ขี้ร้าย ไปกลางไปหาใหญ่ 35 บวกไปหา 40 ครับ นี่ เครื่องได้เครื่องดำแดง เครื่องอมครับพี่น้อง 15,500 ครับ นี่ เบิ่งโคมที่สองครับ กำลังกินนมครับ แม่ขาวลำพูนครับ แม่นี่ใหญ่ขึ้นมาอีกครับ 140 บวก ไปหา 145 ครับนี่ เบิ่งเลยครับ ลูกตัวที่สองคือกันล่ะ ผมว่ามันเขาดอซื่อครับนี่ ลูกแม่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ 3-4 เดือนกันล่ะ กินนมตัวๆ เบิ่งโลด ขาวก็ไปหยังครับ ปาดเสียดหลอกแดงใจร้ายคือกันเด้อพี่น้องเด้อ บอกจั่งซั่นล่ะ บ่ต้องไปตีมันหรอก ผมว่าเอาโครงสร้างมันใหญ่ มันใหญ่ดี เอาความใหญ่ครับพี่น้อง เลี้ยงเอาเนื้อเอาน้ำมัน พุ้น เอาขาใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง หาง ไฟหางงามเลยครับ โอ้ รั่วดี ได้ขอเขาลงมา เครื่องอมเครื่องดำแดงกันนะครับ นี่เอาไปไว้ครับ กินนมโชว์เลยครับพี่น้องเด้อ เปิดราคาส่ำกันพี่น้องเด้อ 15,500 คันเหมาเบิดเลยทั้งสองคู่นี่ 30,000 นะครับ นี่เอาไปอยู่ร่วมกันเลยครับ งัวคอกเดียวกัน พี่น้อง ถือว่าได้นะเนี่ยหนังดีนะน้ำแต้มลางย้อนโอนต้นดีดี เบิ่งใหญ่ดีครับงัวแม่นี่ครับ แต่มันสีแดงมันก็สิ 20,000 กว่าแหละครับพี่น้องเอ้ย ยังคิดสีซื้อเราผมว่าจะไปตีมันเถอะ เนี่ยแดงใจไว้คือกัน หนาล้อหนาโหนกหนางามดีอยู่นี่ครับ นี่ครับ คือว่าน้ำนมดีดอก คือว่าบ่ขี้ไล่ดอก เย็นให้ลูกกินนมอยู่บ่แพงนม 15,500 ครับด่วนๆเลย ครับนี่ ผมว่าพ่อเลี้ยงพ่อเจ็บอยู่หรอครับไปกินยา ซื้อไปไว้รถ ครับ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันเลยพี่น้องน้ำไหม้อยู่ ทายกันจังหวะดีๆครับพี่น้อง เอา พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มด้วยครับขอบคุณหลายๆครับ ครับผม กลับไปเบิ่งวัวงามกันเลยครับ ครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับมื้อนี้ผมมาถ่ายงัวตามคอกด้วยครับ อันนี้ก็มักอยู่ครับพี่น้องญาติพี่น้องบ่มักนำผมสิมาถ่ายงัวงามให้เบิ่งด้วยครับพี่น้องเด้อย่างหนาตาช้างเลยครับลูกสาวพริกแดงครับ6 เดือนครับหนาปึกหนังหนาซาเยครับความสูงลูกนี่ก็100 เมตร 20 เมตร 30นี่ครับแม่ ความสูง145บวกลบครับ ลูกตัว3ต่อไปปะ ลูกโตในท้อง3ต่อไปเด้อครับแม่กระทับแล้ว3 เดือนนะครับ มีใบมีหลอดครบเด้อครับพี่น้องเด้อเนี่ยเด้อ ราคางัวงามเด้อครับพี่น้องผมสิทายเบิ่งการกินนมเหรอครับเพราะมันหนามันเน่ครับน้ำนมดีพี่น้องมือลึกน้ำเต็มรางย้อนโอนต้น รับประกันแข้งขาขาบ่ทกบ่ถอนให้ครับเดือนหนึ่ง นี่เบิ่งคักๆพี่น้องเด้อ ถือว่าบ่ผิดหวังงัวคู่นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดมักสายงัวงามนี่เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องเด้อโอ้ยเบิ่งเนี่ยหนังอยู่โอดปวดครับพี่น้องเด้อ เพื่อนล่างแม่ครับมือลึงย้อนโอนต้น เล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังเด้อครับ แม่ก็ท้ายเต็มดีหางยาวลากดินเลยครับพวกหางงามครับนี่ พี่น้องผู้ใดอยากเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เราไปเขาคอกเขาฟาร์มนะครับ ทักหาโทรหาผมครับส่งไห้ฟรี รับประกันคุณภาพครับครับผมครับจบคลิปแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ